ลองดูใกล้ๆไหม คุยกับอะไรออกโอเคโอเค อ่ะนะคะ เอายังนะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้จากห้องเรียนนะคะพอดีเรามีนางแบบกิติมศักดิ์มาจากข้างนอกนะคะมาใช้บริการประจำอยู่วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการตัดผมทรงเสยสั้นโดยไม่ติดกิ๊บแม้แต่ตัวเดียวง่ายๆนะคะเอาไปตัดที่บ้านได้นะคะ นะคะทรงสั้นๆง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะอ่านะคะวิธีการตัดง่ายๆนะคะหนึ่งนะคะตัดผมทุกครั้งนะคะ หลักการซอยผมนะคะเราแบ่งแบบไหนเราตัดแบบนั้นสมมติถ้าเราแบ่งแนวตรงเราก็ต้องตัดตรงนะคะ ใช่ไหมคะ อ่านะคะสมมติเราแบ่งแนวตรงเราต้องตัดตรงถ้าเราแบ่งแนวเฉียง เราก็ต้องตัดเฉียงนะคะส่วนตรงนี้นะคะเราจะแบ่งแนวตรงขึ้นมายกผมที่ เก้าสิบองศานะคะการดึงผมองศานะคะก็สำคัญตามรูปศีรษะนะคะหนึ่งนะคะให้เรานะคะหาฐานก่อนเราจะเอาฐานจากหัวคิ้วสองข้างลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะ อ่าที่เราไม่ตัดอะไรคะหวีลงมาก่อน นะคะ ยกผมขึ้นนะคะความยาวมาตรฐานสามนิ้วเห็นไหมคะ บนหวีเราหวีซอยเราอะนักเรียนเคยสังเกตไหมคะ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะ ถ้าทรงนี้นะคะเสยสั้นมาตรฐานก็อยู่ที่สามนิ้วนะคะแต่ถ้าใครไม่มีตัวเลขนะคะให้เราวัดขึ้นมานิดนึง นะคะแล้วเอาอะไรคะใต้คิ้วลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะแล้วเราตัดหาฐานเลยจึ๊บนะคะ นะคะเสร็จแล้วเราเอาตรงนี้มาเป็นฐานเลยนะคะหัวคิ้ว นะในกรณีที่ว่าหวีซอยเราไม่มีอะไรคะตัวเลขนะ หวีให้ดีนะคะอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ ดึงขึ้นมานะคะเราจะเห็นฐานที่เราตัดไปแล้ว นี่นะคะนี่ฐานนะคะ เนาะ มาใกล้ๆได้เขาจะได้เห็นหน่อย นะคะมาดูใกล้ๆหน่อยเออจ่อไว้ใกล้ๆให้ลูกค้าดูให้นักเรียนได้ดูนะคะเห็นไหมคะ อ่าตัดมาทางด้านหลังนิดนึงส่งปลายข้างหลังเนี่ยให้อะไรคะกระดกปลายหวีขึ้นนิดนึงเพราะอะไรคะ เพราะว่าด้านข้างข้างบนตรงนี้คือส่วนโค้งของศีรษะนะคะ อ่า เห็นไหมช่อที่หนึ่งนะคะได้ยังคะเสร็จแล้วช่อที่สองเอากลางคิ้ว ข้างซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะมาเป็นหลัก นะคะ เสร็จแล้วนะคะดูถ้าไปฝั่งนี้เราจะไม่เห็นฐานเห็นไหมคะให้เราแหวกขึ้นมาเราจะเห็นฐาน นะคะ อ่า นะ จับผมให้ดีนะคะมือเรานะคะดึงผมให้ตึงนะคะ แต่ดึงผมลูกค้าก็ระวังลูกค้าเจ็บด้วยนะ อ่าได้ช่อที่สองแล้วเห็นไหมคะอ่าช่อต่อไปนะคะคือช่อที่สาม นะคะหัวคิ้วข้างนี้นะคะ กางคิ้วต่อเลย นะ ยกให้ตรงนะคะแล้วตัด อ่านะเสร็จแล้วเห็นไหม อ่าตอนนี้เราได้ช่อผมตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ตรงผมกลางเรียบร้อยแล้ว เรานะคะแบ่งศีรษะเป็นสองส่วนเท่ากัน นะคะ อ่าแล้วตัดผมแนวกลีบส้มนะคะ นะอย่างนี้นะคะหรือแนวเฉียงนั่นเองดึงผมขึ้นมาเก้าสิบองศาตามรูปศีรษะนะคะเห็นฐานไหมคะ อ่าเราตัดตามฐานเดิม นะไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่าช่อที่หนึ่งเราเสร็จแล้วนะคะต่อช่อที่สองต่อมานะคะ อ่านะคะ ลองดูนะคะ อ่าไล่ลงมาไล่มาเป็นชั้นๆเลยค่ะ ถามว่าถ้าเราตัดฝั่งนู้นก่อนได้ไหม ได้นะคะอ่าฝั่งนี้เราเบื่อมาฝั่งนี้มั่งได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะเวลายืนการยืนให้ถูกต้องนะคะเห็นไหมเห็นฐานไหมคะ เราตัดลงนะคะ
ค่ะ
สามารถยืนสองอย่างถ้ายืนด้านหลังตัดลงนะคะถ้ายืนด้านข้างก็ได้นะคะ เออแต่ห้ามยืนบังหน้าลูกค้าเนาะ นะคะเนี่ยเห็นฐานไหมคะอ่ามาดูนะคะ ตัดลงไป นะคะ ตัดข้างหลังก่อนได้ไหมได้นะคะพูดถึง นะคะ เห็นนะเห็นฐานนะ
เห็นค่ะ
เออนะคะแต่คนที่จะงงใครคะ นักเรียนนักศึกษาเองที่จะงงนะคะเพราะฉะนั้นเราตัดให้เราไล่เป็นหน้าหน้ามาเลยดีกว่านะคะเราจะได้ไม่งงนะคะว่าส่วนนี้เราตัดแล้วส่วนนี้เรายังไม่ได้ตัด อะไรแบบนี้นะคะเราจะได้ไล่เราจะได้ไม่งงนะคะ นะคะไล่มา เก้าสิบองศาอย่าลืมองศานะคะมือนะคะบนสามนิ้วข้างล่างก็ต้องสามนิ้วนะคะถ้าเราหดปุ๊บ บนสามนิ้วข้างล่างจะเหลือสองแปดนะคะ เออให้เหมือนกันตรงเหมือนกันนะคะ นะคะเสร็จแล้วหวีลงมานะ นะคะไล่ลงมาต่อนะคะ แต่แบบนี้นะคะดึงกลีบส้มทั้งหัวเลย นะคะข้อสำคัญระวังเรื่องอะไรคะองศาผิว กับนิ้วเรานะคะเอาให้ตรง นะคะ หวีมาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะคะ อืมนะคะค่ะอ่ามาค่ะ นะดูต่อนะคะ เห็นไหม อ่าเห็นไหมคะเห็นฐานไหม นะคะเห็นไหมคะครูจะชี้ให้ดูฐานทุกครั้งเลย นะคะ ยกขึ้นมาเก้าสิบองศาเห็นฐานไหมคะส่วนเกินตัดออกเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะฐานนะคะ สมมุติเราหวีมาแบบนี้เราไม่เจอฐาน เราอยากกะนะคะว่าเมื่อกี้เราออกไปนิ้วหนึ่งสองนิ้วเอาใหม่นะคะเอาใหม่หาฐานใหม่ นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยแล้วก็แม้เริ่มเริ่มสวยแล้วนะหวีลูกค้าดีๆนะคะ อ๋อ อ่านี่ด้านข้างหลังนะคะข้างหลังเราจะทำรากไฟลูกค้าง่ายๆนะคะ ให้เราใช้หวีนะคะช้อนผมขึ้นมานะคะยกผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาเราจะยกแค่เก้าสิบก็ได้มันจะได้ไซส์น้อยนะคะแต่ครูจะยกหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะแล้วตัดเห็นไหมคะ อ่านะคะฝั่งนี้เหมือนกัน คือตรงกลางเราดึงออกมาแค่เท่าไหร่คะนิ้วหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะองศาผมต้องแม่นนะคะ นะ นะคะก็จะได้รากไซน้อยๆเห็นไหมคะอ่าป้าเสร็จแล้วมาเก็บนะคะส่วนต่าง นะคะ ช่วงท้ายทอยนิดนึงนะคะเชื่อมนะคะเราอาจจะแซกฟันปลาก็ได้นะคะ นะคะเชื่อมนะคะรอยต่อ ให้สวย นะคะ นะ นะคะถ้าเรารู้หลักการซอยนะคะผมนะมันไม่ยากเลยเห็นไหมคะมันก็จะง่ายๆนะ ถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็จะง่ายนะคะถ้าเราคิดว่ายากมันก็จะยากสำหรับเรา นะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่ององศาผมแล้วมันไม่ยากเลยนะคะไปเปิดแคตตาล็อกผมมันก็จะดูง่าย นะคะบางคนลูกศิษย์บางคนกลัวแคตตาล็อกนะ โอ้ไม่เอาแคตตาล็อกลูกค้าดูอะกลัว เห็นไหมคะอ่า นะคะ ตาสวยยังสวยแล้วเห็นไหมอ่ะอันนี้นะคะมาดูนะคะตอนนี้ผมของคุณพี่เขายังอะไรคะ ยังเป็นก้อนอยู่เราต้องใช้อะไรคะฟันปลาช่วย นะคะผมจะได้สลวยสวยเก๋ นะคะหลักการใช้ฟันปลานะคะ มันก็จะมีสองอย่างบนหวีกับใต้หวีนะคะ บนหวีนะคะให้เราใช้กรรไกรช้อนผมขึ้นนะคะเอาหวีรองรับแล้วตัดข้างบนเสร็จแล้วไล่ขึ้นมาไล่จากบน ไล่จากล่างขึ้นบนนะคะเห็นปะ นะคะเสร็จแล้วดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ อ่าหรือถ้าจากอะไรคะ ใต้หวีอีกวิธีหนึ่งใช้หวีอะไรคะยกผมขึ้นกรรไกรนะคะใต้หวีก็คือใต้หวีนะคะยกตัดยกตัดเห็นไหมคะ นะคะ อ่าเนาะ นะคะ ปากเริ่มสวยแล้วดูข้างหลังเห็นไหมคะผมเป็นริ้วสวยแล้วเห็นไหมคะ เออเนาะ สวยแล้วเห็นไหมคะ อืมอืมนะคะ หรืออะไรคะจับขึ้นมานะคะก็ได้ แล้วหักนิ้วเบาๆแล้วเราก็จะเห็นว่าตรงไหนหนาหรือบาง นะมันใช้ได้หลายวิธีนะคะฟันปลามีประโยชน์มากนะคะ ใช้ลบขอบผมเวลาการเก็บรองทรงก็ได้นะเห็นป่ะ นะสวยแล้วเห็นไหมคะ ข้างหลังสวยมาก อ่า โอเคไหมคะ หวังว่านักศึกษา มาถ่ายด้านหน้าลูกค้าหน่อยให้ดูหน่อยสวยเห็นไหมคะสวยแล้วแต่ที่มายังไม่สวยเลย นะสวยแล้วสวยแล้วเห็นไหมคะถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะมาเรียนได้นะคะหลวงพ่อนะคะเอ่อวันนี้ก็จบสาธิตแค่นี้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ